Desce com o dedinho na boca, o
ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป.3 นะคะแล้วก็สวัสดีชั้นป.3 ทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะ รอบนี้นะคะยังอยู่ที่นะคะการอะไรเอ่ยการเขียนแผนภูมิรูปภาพชั่วโมงสุดท้ายโอเคไหมคะเป็นการเขียนแผนภูมิรูปภาพชั่วโมงสุดท้ายเนาะตอนนี้ให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วก็เปิดแบบฝึกหัดหน้า122 123ต่อจากเมื่อวานเลยค่ะ โอเคนะคะเด็กๆน่าจะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเนาะแล้วกิ๊กปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะคะปิดเพลงก่อน โอเคนะคะเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะทวนก่อน EP ที่แล้วก็เป็นการเขียนแผนภูมิรูปภาพเหมือนกันใช่ไหมEP นี้ก็ยังจะเป็นการ ย้ำซ้ำทวนนะคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจการเขียนแผนภูมิรูปภาพหรือสร้างแผนภูมิรูปภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้การเขียนแผนภูมิรูปภาพหรือการที่จะเป็นรูปแผนภูมิรูปภาพได้ต้องประกอบไปด้วยอะไรลูกหนึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งชื่อแผนภูมิถูกไหมลูกทวนให้ก่อนนะสองคือ ตัวแผนภูมิหรือตัวแผนภูมิก็จะประกอบไปด้วย รายการหรือหัวข้อถูกไหมคะสุดท้ายก็ต้องมีข้อกำหนดใต้แผนภูมิรูปภาพ การกำหนดแผนภูมิรูปภาพขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะกำหนดเป็นรูปอะไรแล้วหนึ่งรูปเท่ากับจำนวนเท่าไหร่นั่นเองโอเคไหม มาดูข้อนี้ยังไม่มีในแบบฝึกหัดนะคะดูตามครูกิ๊กก่อน เขาบอกว่าเขียนแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนนักเรียนที่เลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆเขาให้ข้อมูลมาว่าเลี้ยงสุนัข28คนเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์12คนเลี้ยงนก8คนเลี้ยงกระต่าย8คนเลี้ยงแมว16คนเลี้ยงปลาสวยงาม20คนนั่นเอง จากนั้นตอนนี้เรามีแค่ข้อมูลถูกไหมลูกเรามีแค่ข้อมูลเราต้องการสร้างแผนภูมิรูปภาพ1เราต้องดูก่อนว่าเราจะสร้างแผนภูมิรูปภาพเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน นั้นข้อนี้ครูกิ๊กขออนุญาตสาธิตเป็นการสร้างแผนภูมิแบบแนวตั้ง แนวตั้งทีนี้ครูกิ๊กจะสร้างแผนภูมิแนวตั้งใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิแนวตั้งหรือแนวนอนต้องมีอะไรก่อนชื่อแผนภูมิชื่อแผนภูมิชื่อ ขออนุญาตขีดเส้นนะคะ ชื่อแผนภูมิทีนี้เราต้องหาชื่อแผนภูมิให้ได้ก่อนเราจะไปสร้างแผนภูมิว่าเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะอันดับที่1ต้องมีชื่อแผนภูมิชื่อแผนภูมิต้องสอดคล้องกับ ข้อมูลที่ให้มาข้อมูลที่ให้มาคือจำนวนนักเรียนที่เลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆนี่แหละคือชื่อแผนภูมิเด็กๆก็เขียนเลยจำนวนอันนี้คือตัวอย่างก่อนนะฟังครูกิ๊กก่อนนะ นักเรียน ที่ เลี้ยง สัตว์ ชนิดต่างๆฟืบ เรียบร้อยอันนี้คือชื่อแผนภูมิจะอยู่ก่อนตัวแผนภูมิเสมออยู่ด้านบนเสมออ่ะทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมเราจะสร้างแผนภูมิเป็นแนวตั้ง เราจะสร้างแผนภูมิเป็นแนวตั้งทีนี้ แนวตั้งก็จะเป็นแบ่งออกเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ หัวข้อหรือรายการจะอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างก็ได้แต่ทีนี้อยากรู้ว่า จะต้องสร้างแผนภูมิรูปภาพเนี่ยเป็นกี่คอลัมน์หรือเป็นกี่ช่องให้นักเรียนไปดูหัวข้อหรือรายการของเรื่องนี้หรือเรื่องนี้คือจำนวนสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆที่นักเรียนเลี้ยง มีทั้งหมดกี่รายการหรือพูดง่ายๆมีทั้งหมดกี่ชนิด1สุนัข2หนูแฮมสเตอร์3นก4กระต่าย5แมว6ปลาสวยงามสรุปคือเราต้องวาดกี่หัวข้อ6หัวข้อถูกไหมคะถ้าเป็นแนวตั้งก็จะมีตาราง6ช่องถูกไหม6หัวข้อฟืบ ตรงเลย6หัวข้อ จืบ ตรงครูกิ๊กว่าตรงมากนะคะศิลปะเกรด 4ครูกิ๊กสวยงามอย่าง ฟืบ6หัวข้อฟืบ ครูกิ๊กก็แบ่งเป็น6หัวข้อครูกิ๊กทำเป็นแนวตั้งใช่ไหมแสดงว่า ต้องเป็นแบบนี้ให้ได้6ช่องใช่ไหมลูกแต่ถ้าทำเป็นแนวนอนก็จะเป็น6ช่องแนวนี้โอเคไหมคะโอเคไหมดังนั้นขอสาธิตเป็นแนวตั้งแล้วกันเนาะ ก็แบ่งมาเลย1ช่อง2 3 4ช่องมันอาจจะไม่เท่ากันนะเนี่ย5 6เดี๋ยวคลิกลบอันนี้ให้ฟึบ ชื่อ เนี่ยได้6ช่องแล้วใช่ไหม6รายการจากนั้น เด็กๆจะเอาชื่อ ของสัตว์ชนิดต่างๆไว้ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้โอเคไหมคะแนวตั้งใช้ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้แต่ถ้าเป็นแนวนอนก็จะมักจะอยู่ซ้ายมือสุดใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อกี้ก็ขีดขั้นช่องหนึ่งเมื่อกี้ขออนุญาตไว้ด้านบนแล้วกันปึ๊บ จากนั้นเด็กๆก็เอาชื่อนะคะชื่อสัตว์แต่ละชนิดมาเติมในช่องทีละช่องเลยอย่างเงี้ยเติมลงไปเลยนะคะอันแรกสุนัข สุนัขที่เขียนไม่ถูกแล้วเนี่ยสุนัข2กระต่ายก็ได้เรียงแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรา ปึ๊บหนูขออนุญาตย่อเป็นหนูเฉยๆนะก็คือหนูแฮมสเตอร์นั่นแหละแมว นก ปลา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 สวยงามขออนุญาตย่อนะคะจะได้ดังนี้นะลูกจะได้ดังนี้จากนั้น เขาให้จำนวนตัวเลขของนักเรียนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ชนิดแต่ละชนิดมาแต่การสร้างแผนภูมิรูปภาพเราจะเติมเป็นตัวเลขลงไปแบบนี้ไหมไม่คำว่าแผนภาพก็คือต้องเป็นรูปภาพตอนนี้เรามีชื่อแผนภูมิมีตัวแผนภูมิหรือประกอบไปด้วยหัวข้อรายการนะคะเหลือรายละเอียดของรูปภาพที่เราจะมาใส่ตรงนี้ให้มันตรงกับจำนวนที่เขากำหนดให้ถูกไหมคะ ทีนี้เราขาดข้อกำหนดทีนี้กำหนดให้กำหนดให้มักจะอยู่ใต้แผนภูมิเสมอ ต้องมี3องค์ประกอบเสมอนะกำหนดให้ทีนี้ หน้านี้ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้อง สัตว์เนี่ยเราจะต้อง นำเสนอแผนภูมิรูปภาพเนี่ยเป็นรูปสัตว์นะไม่นะคะถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาเด็กๆสามารถกำหนดได้เองเลยอาจจะเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้แต่ต้องเหมือนกันก็คือเลือกมาสักอย่างหนึ่งนั้นครูกิ๊กขออนุญาตให้เป็นวงกลมแล้วกันเนาะ ครูกิ๊กแทนวงกลมหนึ่งวงแทน จำนวนอะไรเราพูดถึงจำนวนอะไรอยู่ตอนนี้ จำนวนนักเรียน วงกลมหนึ่งวงแทนจำนวนนักเรียนกี่คนทีนี้ กี่คนครูกิ๊กขออนุญาตเว้นไว้กี่คนทีนี้การที่เราจะรู้ว่าเราจะให้วงกลมหนึ่งวงเนี่ยแทนจำนวนคนกี่คนเนี่ย เคยบอกไปแล้ว EP ที่แล้วว่าให้เด็กๆหาตัวที่หาร ตัวเลขที่เขากำหนดให้นะคะ สักหนึ่งตัวเลขตัวเลขใดก็ได้ ไม่ควรจะเป็นเลขหนึ่งไม่ควรแทนเป็นหนึ่งเพราะอะไรสูงสุดมันตั้ง28คนเราจะวาดวงกลม28วงวาดไหวไหมไม่ไหวนะคะไม่ไหวดังนั้นครูกิ๊กไม่แนะนำให้ใช้หนึ่งหนึ่งรูปไม่ควรแทนหนึ่งเพราะตัวเลขมันเยอะดังนั้นเด็กๆหาช่วยครูกิ๊กว่าอะไรที่หาร มีอะไรบ้าง28 12 8 16แล้วก็20 8มันซ้ำกันก็เอามาแค่ตัวเดียวเพราะมันต้องเหมือนกันแน่นอนถูกไหมคะดังนั้นเด็กๆต้องหาว่าตัวเลขอะไรที่หารได้ทั้ง28ลงตัวด้วยนะ28 12 8 16 20เนี่ยการหาตัวเลขที่หารลงตัวมันจะง่ายกว่า บางกรณีก็อาจจะใช้ตัวเลขที่ไม่หารลงตัวบางตัวก็ได้นะคะ ทีนี้ เท่าที่กิ๊กมองเด็กๆลองดู2หาร28ได้ไหมได้2หาร12ได้ไหมได้2หาร8ได้ไหมได้ก็คือง่ายท่องสูตรคูณนั่นแหละท่องสูตรคูณ2อะไร28มี2อะไร12มี2อะไรได้8มี2อะไรได้16มี2อะไรได้20มีแสดงว่า2สามารถหารทุกจำนวน ลงตัวแสดงว่า2ใช้ได้ตัวแรกคือ2ขออนุญาตเขียนตัวแรกคือ2ต่อมา3ได้ไหม3อะไรได้28มีไหม ท่องไม่3สิ3อะไร28มีไหมไม่มีนะคะดังนั้นไม่ได้3อะไร12มี3อะไร8มีไหมไม่มีเนี่ยถ้าไม่ได้มีเยอะๆเนี้ยก็แสดงว่า3เนี่ยใช้ไม่ได้ละลองข้ามไปดูตัวอื่นลองแม่4 4 7 28ได้ไหมได้4 3 12ได้ไหมได้4 2เป็น8ได้ไหมได้4 4 16ได้ไหมได้4 5 20ได้ แสดงว่า4ก็หารลงตัวถูกไหม ต่อมา แม่5 5ไม่ได้5ได้แค่20ไม่เชื่อลองหาดูนะเอา20หาร5ดูนะได้แต่ถ้าเอาไป28หาร5อย่างเงี้ยหารไม่ได้เงี้ยแสดงว่า5ใช้ไม่ได้โอเคไหมคะ นั้นครูกิ๊ก หามาสัก 2-3 ตัวแล้วแต่เด็กๆสามารถหาตัวที่มากกว่านี้ก็ได้ไม่ว่ากันนั้นครูกิ๊กมี2กับ4ครูกิ๊กขออนุญาตใช้แทนเป็น4พยายามแทนตัวเลขที่มากๆเราจะได้วาดรูปน้อยๆถูกไหมลูกน้อยๆงั้นขออนุญาตแทนวงกลม1วงแทนจำนวนนักเรียน4คน แทนจำนวนนักเรียน4คนปุ๊บจากนั้น มาดูสุนัขเขาให้กี่คนที่ชอบเลี้ยงสุนัข28 4เราแทน1วงกลมเท่ากับ4คนใช่ไหม4อะไรได้28 4 5 20 4 6 24 4 7 28แสดงว่า28หาร4ได้7แสดงว่าสุนัขต้องมีกี่รูป7รูป1 2 3 4 5 6 7เด็กๆต้องวาดให้มันขนาดเท่ากันด้วยนะอันนี้ครูกิ๊กสาธิตให้ดูอาจจะวาดเร็วนิดนึงนะคะต่อไปกระต่าย กระต่ายมี8คนเราแทนวงกลม1วงเท่ากับ4แสดงว่ากระต่ายจะมีวงกลมกี่วง2 1 2แบบนี้โอเคไหมลูกต่อไปหนูมี12 12หาร4ได้3แสดงว่าหนูมีวงกลม3วงปึ๊บ ต่อไปแมว16 16หาร4ได้4 1 2 3 4ปึ๊บนกเท่ากับกระต่ายปลา4 5 20 1 2 3 4 5เนี่ย เรียบร้อยนี่คือการสร้างแผนภูมิรูปภาพแนวตั้งเห็นไหมอย่าลืมว่า1ต้องมีชื่อแผนภูมิ2ตัวแผนภูมิอยากรู้ว่ามีกี่รายการเด็กๆไปดูที่โจทย์เขาให้มา3ต้องกำหนดให้ไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมเป็นรูปอื่นก็ได้ถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาแล้วตัวเลขตรงนี้หาได้จากอะไรหาจากว่าตัวเลขใดที่หารจำนวนหรือข้อมูลที่เขาให้มาได้ทุกตัวนั่นเอง โอเคไหมโอเคไหม ไปดูแบบฝึกหัดของเราเลยหน้า122มาดู เขาบอกว่าข้อ4เลยนะต่อจากเมื่อวานเลยนะคุณสำรวจนมรสต่างๆที่นักเรียนชั้นป.3 ชอบดื่มมากที่สุดได้แก่รสหวานรสจืดรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสกล้วยขุน เขียนแผนรูปภูมิรูปภาพได้บางส่วนดังนี้แทนคุกกี้พูดผิดเลยนะคะรีบ ทีนี้หน้านี้ เขาให้ชื่อแผนภูมิมาแล้วเขาทำแผนภูมิไปแนวไหนแนวตั้ง แต่เพียงแต่หัวรายการเขาอยู่ด้านล่างต่างจากครูกิ๊กทำเมื่อกี้หัวตารางหัวแผนภูมิครูกิ๊กอยู่ด้านบนนะคะจะอยู่บนหรือล่างก็ได้กรณีเป็นแนวตั้งเนาะแล้วก็กำหนดให้วงกลม1วงแทนจำนวนนักเรียน8คนที่ชอบดื่มนมรสนั้นๆแล้วเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างมาบอกว่า มีนักเรียนชั้นป.3 ดื่มนมรสหวานมากกว่ารสนมสตรอเบอรี่16คน มีนักเรียนชั้นป.3 ชอบดื่มนมรสช็อกโกแลตมากกว่านมรสสตรอเบอรี่8คนจากนั้นให้เติมวงกลมในแผนภูมิรูปภาพที่ขุนเขียนไว้แล้ว มันไม่สมบูรณ์ทำให้มันสมบูรณ์คุณบอกว่ารสหวานมีวงกลมเท่านี้ รสจืดมีเท่านี้สตรอเบอรี่ไม่เติมให้เราเติมเองให้มันสมบูรณ์ช็อกโกแลตก็ไม่บอกกล้วยบอกว่ามี1วงทีนี้หาช่วยครูกิ๊กก่อนว่าไอ้รสหวานมีกี่คนรสจืดมีกี่คนรสกล้วยมีกี่คนหาก่อนไม่งั้นถ้าเราไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่เราจะไม่รู้ว่าอันไหนมันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่โอเคไหมโอเคไหม ดังนั้นรสหวานเขาบอกว่าวงกลม1วงแทน8ใช่ไหมอันนี้ก็คือแทน8ถูกไหมลูกอันนี้ก็8อันนี้ก็8อันนี้ก็8ใช่ไหมไม่ใช่นะเป็น1นะให้ดูที่ใต้แผนภูมิโอเคไหมคะดังนั้น8 4 3 12ฟึบ ถูกไหม รสจืดมีเท่าไหร่นี่มี5ใช่ไหม8 5 40 รสกล้วยก็มี8ฟึบอันนี้คือจำนวนเด็กนักเรียนนะคะที่ชอบดื่มนมในรสหวานรสจืดและรสกล้วยแต่รสสตรอเบอรี่เขาไม่บอกว่าให้เด็กชอบดื่มกี่คนเขาให้เราหาโดยใช้ข้อมูลด้านล่างที่เขาให้มา โอเคไหมคะโอเคไหมอ่ะลุยเลยทีนี้ลุยเลยเราอยากรู้ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยจะมีวงกลมเท่าไหร่เราต้องรู้จำนวนก่อนถูกไหมลูก เช่นเขาบอกว่ามี16เงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราต้องวาดวงกลมเท่าไหร่รสช็อกโกแลตมี24อย่างเงี้ยสมมุตินะคะเราต้องหาก่อนว่าสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตมีนักเรียนที่ชอบดื่มกี่คนนะอ่ะมาดูด้านล่างเขาบอก มีนักเรียนชั้นป.3 ชอบดื่มนมรสหวานรสหวานคือตรงนี้นะรสหวานชอบดื่มรสหวานมากกว่านมรสสตรอเบอรี่16คน เขาบอกว่ารสหวานมากกว่ารสสตรอเบอรี่อยู่16คนครูกิ๊กถามแสดงว่ารสสตรอเบอรี่น้อยกว่ารสหวานใช่ไหม ใช่น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็น้อยอยู่กว่า16ถ้ารสหวานมากกว่าสตรอเบอรี่อยู่16แสดงว่ารสสตรอเบอรี่ก็ต้องน้อยกว่ารสหวานอยู่16นั่นเอง คำว่าน้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่า เอาไปบวกหรือเอาไปลบเอาไปบวกหรือเอาไปลบ รสหวานคือ32รสสตรอเบอรี่ไม่รู้มีเท่าไหร่แต่รู้แต่ว่าน้อยกว่ารสเนี้ยอยู่16ฟึบเราจะเอา32กับ16ทำอะไรกันเอามาลบกันดังนั้นลบเลยนะคะลบเลยเกิดจาก32ลบ16ลบกันได้อะไร16ฟึบใช่ไหม กิ๊กลบเลขถูกไหม ได้16ถูกไหมลูกแสดงว่ารสสตรอเบอรี่เนี่ยมีนักเรียนที่ชอบดื่มคือ16คนนั่นเองโอเคไหมโอเคไหมอ่ะทีนี้รู้แล้วว่าเป็น16คน เราจะเติมวงกลมกี่วงอ่ะก็เขาบอกว่า1วงกลมแทน8รสสตรอเบอรี่มี161วงเท่ากับ8อ่ะ8 8บวก8เป็นเท่าไหร่16เอ้าแสดงว่ามีวงกลมกี่วง2วงนั่นเองโอเคไหมโอเคไหมอ่ะเรียบร้อยอ่ะต่อมาหารสช็อกโกแลตทีนี้หารสช็อกโกแลต รสช็อกโกแลตเขาบอกว่ามีนักเรียนชั้นป.3 ดื่มนมรสช็อกโกแลตนี่นะคือช็อกโกแลตมากกว่านมรสสตรอเบอรี่8คนพูดง่ายคือช็อกโกแลตมากกว่าสตรอเบอรี่8คน เราไม่รู้ว่าช็อกโกแลต มีจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้แต่รู้แต่ว่ามากกว่าสตรอเบอรี่อยู่8แน่นอนถ้าสตรอเบอรี่มี16มากกว่าสตรอเบอรี่อยู่8แสดงว่าต้องเอา16มาทำอะไรกับ8มากกว่าไงถ้าเอาไปลบแสดงว่า16ลบ8ช็อกโกแลตก็มีแค่8คนเองสรุปมันตรงตามที่เขาบอกไหมว่าช็อกโกแลตมากกว่านมรสสตรอเบอรี่ไม่นะคะถ้านักเรียนมาลบนี่ไม่ใช่นะคะดังนั้นถ้ามากกว่า ถามหาตัวที่มากกว่าด้วยดังนั้นเอามาบวกปึ๊บสรุปคือ นมช็อกโกแลตมีนักเรียนที่ชอบดื่มทั้งหมดกี่คน 24 คนนั่นเองได้ 24 คนปุ๊บ1วงกลมเท่ากับ 8 คน8 16 16 8 2 16 8 3 24 เรียบร้อย สรุปคือนมรสสตรอเบอรี่มี 16 คนที่ชอบ ดังนั้นต้องมีวงกลม 2 ลูก เพราะวงหนึ่ง8วงหนึ่ง8บวกกันเป็น 16แต่ช็อกโกแลตมี 24 กับวงหนึ่ง8 8 8 8 บวกกัน 3 ครั้งหรือ 8 3 24 นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมอ่ะหน้านี้ครูกิ๊กเฉลยแล้ว เติมลงไปพร้อมครูกิ๊กเลยค่ะ เติมลงไปเลย ต่อไปไปดูหน้า 123 อย่างรวดเร็ว เขาให้ข้อมูลมาดังนี้ เขาบอกว่า ครูสำรวจต้นไม้ที่อยู่บริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนี้ ต้นสัก 16 ต้น ตะแบก 12 ต้น จามจุรี 14 ต้น หูกระจง 18 ต้น ราชพฤกษ์ 4 ต้น จากนั้นให้เขียนแผนภูมิรูปภาพโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดมาข้างบน ขั้นตอนที่ 1 เด็กๆต้องรู้ว่าชื่อแผนภูมิคืออะไรถูกไหมคะทีนี้เขาบังคับเรามาบอกว่าให้ทำเป็นแผนภูมิรูปภาพแนวไหนนี่แนวไหนแนวนอนแต่ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาเราเลือกทำได้ แต่ข้อนี้เผอิญโจทย์กำหนดมาให้เป็นแนวนอนก็ไม่ว่ากัน สรุป 1 เด็กๆต้องหาชื่อแผนภูมิให้ได้ ชื่อแผนภูมิจะสอดคล้องกับสิ่งที่เขาอธิบายมาสรุปเขาบอกว่าเขาไปสำรวจอะไรมาสำรวจต้นไม้ที่อยู่บริเวณโรงเรียนดังนั้นชื่อแผนภูมิคือจำนวนอะไรลูกจำนวน ต้นไม้ พูดถึงต้นไม้ก็ต้องเป็นจำนวนต้นไม้ที่อยู่ ในบริเวณ ใครอ่านตรงสื่อกี้ไม่ออกดูที่โจทย์นะลูกโรงเรียนแค่นี้ก็ได้ค่ะแค่นี้ก็ได้เขาก็รู้แล้วว่าคือจำนวนต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน จากนั้น เราอยากรู้ว่าจะมีกี่รายการเด็กๆก็ไปดูว่าเขาพูดถึงต้นไม้แสดงว่าต้องรู้ชนิดของต้นไม้ก็ 1 2 3 4 5มีทั้งหมด5รายการแสดงว่าต้องมี5ช่องถ้าเป็นแนวนอนก็นี่ไง1 2 3 4 5โอเคไหมแต่ถ้าเป็นแนวตั้งก็จะเป็น1 2 3 4 5แบบนี้โอเคไหมคะ ดังนั้นนะคะเขาเติมให้เราแล้วนี่ไล่มาเลยสักตะแบกจามจุลีหูกระจงราชพฤกษ์เรียบร้อยอันนี้คือตัวตารางไอตัวแผนภูมิเขากำหนดมาให้แล้วหน้าที่ของเราคือเติมแค่ รูปภาพเข้าให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดมาแต่ทีนี้ เราขาดอันนึงคือกำหนดให้ข้อกำหนดด้านล่างทีนี้กำหนดให้เขาให้เราคิดรูปเองว่าเราจะเอารูปอะไรในการนำเสนอแผนภูมิรูปภาพนี้แล้วแทนจำนวนต้นไม้กี่ต้นกรณีหนึ่งรูปแทนกี่ต้นแบบนี้เป็นต้นโอเคไหม ดังนั้น ขั้นตอนที่1เราจะเอารูปอะไรก่อนคิดเองอันนี้แล้วแต่นักเรียนนะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเหมือนครูกิ๊กแต่ครูกิ๊กจะพยายามเลือกรูปที่มันสะดวกสบายต่อเราครูกิ๊กขอเป็นสามเหลี่ยมก็แล้วกัน ปึ๊บ เด็กๆไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมนะเลือกมาหนึ่งรูปใครจะวงกลมหรืออาจจะเป็นรูป ต้นไม้ก็ได้นะคะแต่ต้องวาดให้มันเท่ากันนะต้องวาดให้มันเท่ากันและเหมือนกันด้วยนะโอเคไหมอ่ะเมื่อกี้ขออนุญาตเป็นสามเหลี่ยมทีนี้เราอยากรู้ว่ากำหนดหนึ่งรูปเนี่ยหนึ่งสามเหลี่ยมเท่ากับต้นไม้กี่ต้นนี่วิธีการเหมือนเดิมเมื่อกี้บอกว่าให้ไปหาตัวเลขที่หาร ทุกจำนวนที่โจทย์กำหนดให้มาอ่ะมีเลขอะไรบ้าง16 12 14 18แล้วก็4อ่ะทีนี้เด็กต้องไปหามาว่าเลขอะไรนะที่หาร16 12 14 18และ4ลงตัวมันจะได้ง่ายต่อเรา หรือไม่จำเป็นต้องเป็นหารลงตัวก็ได้อาจจะเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเป็นครึ่งก็ได้อ่ะดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้1เพราะมันได้วาดเยอะไม่แนะนำนะคะดังนั้นดูตัวแรก2 2ได้ไหม2หาร16ได้ไหม2หาร16ได้ไหมได้2 8 16หารลงตัว2ใช้ได้2 6 12ได้ไหมได้2 7 14ได้ไหมได้2 9 18ได้ไหมได้2 2เป็น4ได้อ่ะแสดงว่า1คือได้แม่อะไรแม่2ต่อมา2หารลงตัวนะได้2แล้วต่อไปอ่ะ2และ3 3อะไร16มีไหม3อะไร16มีไหมไม่มีอ่ะข้ามใช้ไม่ได้3อะไร12มีไหมมี3อะไร14มีไหมไม่มี3 6 18มีไหมมี3อะไร4มีไหมไม่มี ไม่มีไม่ได้ใช้ไม่ได้อ่ะต่อไป แม่4 4 4 16ใช้ได้4 3 12ใช้ได้4 3 12 4 4 16 4 5 10อันนี้ใช้ไม่ได้4 5 20อันนี้ใช้ไม่ได้4 1 4ใช้ได้แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมคะเด็กๆพยายามหาแล้วมันจะมีตัวเลขหลายตัวมากหลายจำนวนมากที่หารจำนวนที่เขากำหนดให้เนี่ยโอเคไหมคะโอเคไหม ดังนั้นนะคะดังนั้น ให้เด็กๆหาแล้วแต่เราโอเคไหมคะ1 2หาอีกหาอีกอะไรอีกหาช่วยครูกิ๊กสิ2 3 4 5 6 7 4อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกดีแทนแทนแทน2 3ไม่ได้4 2ใช้ได้แล้ว4 3 12อ่ะโอเค4อ่ะลอง4ดูฟึบอ่ะ สรุปคือมี2กับ4ที่เป็นหลักๆที่ครูกิ๊กนึกออกตอนนี้นะคะนึกออกตรงนี้คิดสดๆเหมือนนักเรียนเลยนะคะตอนนี้อ่ะงั้นครูกิ๊กจะลอง2ให้ดูก่อนลอง2ให้ดูก่อนถ้าแทนสามเหลี่ยมแทนจำนวนต้นไม้2ต้น แทน2ต้นมาดูต้นสักต้นสักเขาให้มากี่ต้น16เด็กๆก็เอา16หารอะไร16หาร2 16หาร2แสดงว่าจะได้จำนวนกี่รูป16หาร2ได้จำนวนกี่รูปมองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวย้ายก่อนปึ๊บ16หาร2ได้เท่าไหร่ได้2 2 7 14 2 8 16แสดงว่าได้8รูปครูกิ๊กก็ต้องวาดสามเหลี่ยม8รูป1 2 3 4 5 6 7 8เรียบร้อยเพราะมี16ต่อไปตะแบกมีเท่าไหร่12ก็เอาเป็น12หาร2ได้2 6 12แสดงว่าได้6รูปก่อน1 2 3 4 5 6เรียบร้อยต่อไปจามจุรี14ต้น14ก็14หาร2ได้7แสดงว่าได้7รูป1 2 3 4 5 6 7เรียบร้อยต่อไป อะไรอีกหูกระจง18เด็กๆก็เอา18หาร2 2 9 18แสดงว่ามี9รูป1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคไหมสุดท้ายราชพฤกษ์มี4ก็ได้แค่2รูปเพราะรูปหนึ่งเท่ากับ2ถูกไหมเนี่ย1รูปเท่ากับ2 1รูปเท่ากับ2 2บวก2เป็น4นั่นเองโอเคไหมคะเนี่ยกรณีที่เด็กๆแทน1รูปเท่ากับ2ต้นก็จะได้จำนวนรูปภาพตามนี้แต่อาจจะไม่เป็นสามเหลี่ยมตามนี้ก็ได้จะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมหรือรูปต้นไม้แล้วแต่เราแต่ต้องเป็นรูปเดียวกันทั้งหมดนะต้องเป็นรูปเดียวกันทั้งหมดโอเคไหมทีนี้บางคนบอกหนูไม่อยากแทนเป็นเลข2ค่ะหนูอยากแทนเป็นอื่นได้ไหมได้นะคะได้พี่ขออนุญาตแทนเป็นเลข4ทีนี้แทนเป็นเลข4ฟึบฟึบขออนุญาตลบนะ ยังใช้รูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมแต่กิ๊กขออนุญาตแทนสามเหลี่ยม1รูปเท่ากับ4ต้น วิธีการหาเหมือนเดิมต้นสักมี16ก็เอา16หาร4ได้กี่รูปได้4รูปก็แสดงว่ามี1เปลี่ยนสีก่อนมี1 2 3 4เรียบร้อย4 4 16ไงต่อไปตะแบก12ก็เกิดจาก12หาร4ได้3 1 2 3ต่อไปจามจุรี14หาร4อ้าวบางคนบอกครูกิ๊กทำไมมันหายไม่ลงตัวเนี้ย4 3 12ใช่ไหม4 3 12ใช่ไหมเหมือนตะแบกเลยเนี่ย4 3 12ถ้าเราวาดขึ้นมา3รูปตอนนี้มีแค่12ถูกไหม12แต่โจทย์เราต้องการให้มีเท่าไหร่14นั้นขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก2ใช่ไหมขาดอีก2เอาถ้าเราวาดสี่เหลี่ยมขึ้นไปไอ้สามเหลี่ยมรูปเต็มๆเนี่ยมันคือ4นี่แต่ถ้าเราอยากได้แค่2เราก็วาดแค่ครึ่งเดียวลูกวาดแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ นี่วาดแค่ครึ่งเดียวปึ๊บ วาดแค่ครึ่งเดียวเนี่ยครึ่งฝั่งเนี้ย เนี่ยวาดแค่ครึ่งฝั่งเนี้ยเนี่ย ได้แล้วเพราะอันนี้คือ เท่าไหร่4 4 4ครึ่งเดียวก็คือ2เห็นไหม4 3 12บวก2เป็น14ตรงตามโจทย์ตรงตามโจทย์บอกเลยนะคะตรงตามโจทย์บอกเลยดังนั้น บางตัวเนี่ยมันอาจจะหารไม่ลงตัวแต่ถ้ามันสามารถบวกกับอีกครึ่งหนึ่งแล้วมันได้จำนวนนั้นเนี่ยเราสามารถหาได้โอเคไหมคะอ่ะต่อหูกระจง18 18หาร4 4 4 16 4 4 16เหมือนอันแรกเลยถ้าวาด4อันได้16ก็1 2 3 4 4 4 16 17 18ขาดอีก2เหมือนเดิมเอ้าก็วาดครึ่งหนึ่งนี่เสี้ยวหนึ่งสิเนี่ยแบบนี้ก็ได้โอเคไหมคะอันนี้คือ2อันนี้คือ4 4ดังนั้นเด็กๆใช้ไม้บรรทัดวาดสวยๆนะนี่ครูกิ๊กวาดอย่างรวดเร็วโอเคไหมลูกอ่ะส่วนราชพฤกษ์มี4ต้น มี4ต้นก็1รูปปกติเลยนะคะ1รูปปกติฟึบเนี่ย เรียบร้อยโอเคไหมคะดังนั้นขึ้นอยู่กับเด็กๆว่าเด็กๆจะใช้เป็นเลขอะไรนะคะแต่ย้ำว่า ควรจะเลือกเลขตัวที่หารลงตัวทุกจำนวนจะสะดวกที่สุดถ้าบางคนมองครึ่งนึงไม่ออกอย่างเงี้ยโอเคไหมโอเคไหม ข้อนี้อาจจะไม่ทำตามวีก็ได้นี่เป็นการยกตัวอย่างให้ดูโอเคไหมคะดังนั้นงานวันนี้ของนักเรียนคือให้ทำแบบฝึกหัดหน้า122หน้า123โอเคไหมโอเคไหมง่ายๆนะคะวันนี้คลิปจะยาวนิดนึงเพราะเราอธิบายอย่างละเอียดโอเคไหมลูกอ่ะสำหรับวันนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะลูกนะสวัสดีค่ะ